ครับมื้อนี้วิถีอีสาน มาตามหาปลวก
ดูนะ
หาเห็ดเผาะไปพร้อมครับผม
ดูที่ดอกเดียว
อ้าวเห็นหอเห็ดปวกแล้วบ่
เห็ดเผาะนี่
โตเห็ดเผาะ เห็ดปวกว่าซาน
เห็ดเผาะเห็ดเผาะ
โอ้ได้เห็ดเผาะล่ะ
เห็ดเผาะหนัง
ไปมาเบิ่งเบิ่ง
เห็ดเผาะหนังเขาจะออก
ว้าว ได้ดอกหนึงนะ
โอ้ยดี บ้านออกแดดอีกเดียวนี่ละ
ได้หน่อหมอกหน่อไม้พร้อม
นี่ดู
ฮะ โอ้ยนี่ก็ดอกหนึ่ง น่า ครับหลังฝนตกใหม่ 3-4 มื้อ เมื่อคืนนี่ก็ตก โอ้
เห็ดเผาะหนัง
เห็ดเผาะหนังเมื่อคืนแนวนี่ โอ้หลายบาทนะมื้อนี้
โอ้ยปีกายนี่มันเฒ่าที่บักหลายมันเตือนมันว่าตะเกียเยือน
มันจะเยือน
คนหอ
คลิปหน้าคงจะเป็นการหาเห็ดเผาะแบบเต็มรูปแบบเลยครับ
คนหอตะ
กำลังออกกำลังออก มื้อนี้มาหาปลวกครับเลยหาหน่อไม้ หาเห็ดเผาะไปนำ ใส่
ฟังทางนี้ อุ้ยดอกใหญ่
โอ้ แนวนี้แหละ
ยกมา
ของแท้
โอ้ยมันอยู่หน้า
ฝังอยู่ขี้ดินนี่ก็มีเนาะ
เด้อกูสิขวมไป
โอ้ทางไหนเห็นขาววะนี่ไม่บินเห็นเหรอ
บ่
นั่นๆเห็นอยู่วะ
เออ
โอ้ เห็นบ่ครับขาวนั่น
มันแม่นอยู่บ่
แม่น
ใช่
นี่ละขาวนี่ละ
ลูกมัน
ลูกมันเข้าว่า
ลูกอยู่ทางไหน
โอ้เอาเบิ้งไม่บิน เอาเบิ้งก็ไม่บิน น่ะ มันนะครับเขาเที่ยงมื้อนี้
ดอกง่าย
โอ้ มันแม่นบ่แม่นบินมันคือหลายแหละ นี่ขนาดมันออกกันนี่ โอ้ ว่าแนวนี้มันต้องข้ามไปบ่เนี่ย ฮะ
บทของเด้อ ไฟไหม้มันจังสินี่
ไฟใหม่มันยังสิมีเข้าว่า นี่ครับป่าดงอุดมสมบูรณ์ กระหลอกกระแตบ่อึดบ่อยาก อุบลเหล่าเสือโก้ก นั่นบ่แม่น อุบลเหล่าเสือโก้กไอ้นี่
หัวสวนผู้หนึ่งสิ ผู้หนึ่งสิ
เอ้าสินตัวอีสานเนาะ อีสานติดกับลาว เฮาก็นุ่งซิ่นกันตัว
ติด ขีดซะก่อนนะเห็น
เคลียร์หาไปหั่นล่ะ
แม่น
ตัวหน่อยเอาสมใหม่ดิล่ะ
มันบ่แม่น
บ่แม่นหรอวะ นี่เห็นอีกล่ะ โอ้
ออกจังซี่ล่ะเฮ็ดอันนี้มันออกค่ะ
เจ้าน้อยก็ไปหาพี่ภาษาเด้ เออพี่ภาษามันน้ำมันไหลเนาะน้ำไหลแล้วมันบ่
มันบ่ทันออก ปูนโพนปูนออกเบิดแล้วเข้าสูง
หม่องเก่าหม่องเดิม ขวดๆ เคลียร์ๆ กินคือไก่น้อย ขวดๆ เคลียร์ๆ <laughs> ไปครับ ไปหาปลวกกัน ก่อนจะไปหาปลวกครับ มาหาลำอีผุไปใส่แกงหน่อไม้ซะก่อน <laughs> โอ้ย เขียยังมาเคลียร์นี่อยู่บ่เนี่ย
ขอ
โอ้ย
ลงรถแล้ว
ย่างมาดนจนปวดขา หาลำอีผุไปใส่แกงหน่อไม้ เดี๋ยวสิมีคลิปพาเฮ็ดอยู่เด้อครับ นี่เด้ นี่ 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 บ่ทันใหญ่ก็บ่เอา โอ้ ได้ปลวกแล้ววะ ใครล่ะสิแบก เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาแบก หาปลวกไปเลี้ยงปลาครับผม ตามล่าหาลำอีผุ
ใครจะมาหาหน่อไม้ ใครจะมาหา
หน่อไม้ไฟไหม้ ที่โอบเศร้าเป็นตายเลยนะ ฮะ แป๊บนี้ มันเป็นอีหยังล่ะ ไม้ก็เอาอะ
น้ำมันก็เอาตัว
หาลำอีผุไปใส่อันนี้ก่อน แม่นบ่ล่ะ ไปเหยียบเขาเขาเด้อ ไปกินน้ำเย็นเฮือนพยาบาลเด้อ เอา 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 น้อยๆ ละ มันสิปล่อยไว้ให้มันแก่บ่ น่ะ นี่คือลำอีผุ ลำอีผุเหรอ อีผุ หลายคลิปไปได้เบานี่ กินแนวนี้
อ้าว ไผละย่าง
กินแล้วหวาน ลงคอ
ไผละมาย่าง
บ่จักเด้อ
มีคนย่างเลย
มีนางบ่จักแล้วมาเอา พวกนี้ ล่าของป่ากิน โอ้ยมนต์พระมีบินไปขุดแหย่อยู่ คลิปหน้าก็สิมีแหย่มีอันนี้ล่ะวิถีอีสาน ไปเรื่อยๆมีหยังกะทาย
ไปเดี๋ยวมาหา
ฮะ
ไปเดี๋ยวมาหา
หาเห็ดปวกบ่บัดนี้
หา
เอ้า เอ้ามื้อนี้มาหาปลวกเลยสิหาเห็ดปลวกพร้อมบาดนี่ โอ้ย ย่างย่างย่าง ให้เขาไปนำเนี่ย โอ้ย ไปกดเกียร์
มันใช่
กินอยู่คือไก่ มันมีบ่ล่ะ
ไปสีเห็ดปวกคือเห็ดดอกแก้วนี่
มีอยู่แต่มันเขาสับไปละ มีมาเอานี่มาเอานี่มาสับนี่อู้ดำบางใหญ่หนึ่ง มันเป็นจังไดเด้อนี่ฮะ ลีโอ เดี๋ยวก็ตอนเดี๋ยวก็ตอน เพราะมันไปตอนเบิ่ง แบวน่ะ
ทำไง
ทำใหญ่เติบอยู่เด้อน่ะ เดี๋ยวสิมี ถ้าเฮ็ดบ่ดีมันคันคอมันบ่แม่นบิด ฮะ
มันก็คันอยู่แล้วว่ามัน
เออถ้าเฮ็ดบ่ดี เฮ็ดบ่ถูกสูตรนี่มันคันคอนะครับกินเข้าไปนี่ ไปขุดเอาเบิดหากมันบาดนี่ จะไปปลูกนำติ วิธีเก็บเกี่ยว จึ๊บตัวนั้นเอาไว้เป็นปุ๋ยคือเก่า หากมันนี่เด้ เอาไว้นี่ละ พืชบ่อยากแตกขึ้นมาคือเก่า กวดกวดเกียเกีย
หัวดังขวบโอ้ย
คือหยัง หัวหยัง
หัวปวกหัวอันหัวเห็ดอย่างนี้
โอ้
หัวเห็ดปวก
หัวเห็ดปวก คือกระสั้นทดๆจ้างก็สิมันสิขึ้นไว้บานนี่เสือบ่ทันมีอยู่ น่ะแซ่บมียังอยู่หูเด้ ไปขมอดออกก่อน ไปย่างย่างติล่ะ ไป ซื้อขมอดซื้อลีโอซื้อไว้วัดตะสิทั่วแดนแล้วแต่สิเอิ่น ไปครับเขาดงกันบัดนี้ อ้ายย่างมาพอแล้วมีผู้อีกอะ กวดเคลียร์กวดเคลียร์ลีโอห้อมสิตายแล้ว
เขี่ยเห็นอยู่ใครมาเขี่ย
ไก่ไปจักไก่ป่าเลย
ใครอยู่นี่ด่านเสียง
โอ้ยเรื่องล่ำมีผู้เขาตัดเอา
เขามาตัดเอาอยู่
เพิ่งเขาตัดเอาพุ่นนะ
ตัดเอาใหม่
เดี๋ยวเขามาตัดเอาใหม่ๆเลยนี่
โอ้ยตามีอาจารย์ว่าผู้อื่นเลย
แสดงว่าเข้าไปเรียบร้อยแล้ว อร่อยนะ นี่เดี๋ยวนี้เอาที่ละไม่เบียดนี่ น้อยๆนี่ก็เอานี่ โอ้ยก็แก้ถิ่มไปซื้อ
หาเห็ดขอน
พูดนะมีแต่ลำอีผูก เขาหมอดยิ้มหวานในกล่องเนี่ย
นี่ลำใหญ่ๆอยู่กลางโคก
นี่เขาเอิ้น
ก็บ่เห็น
นี่ลำอีผูนี่เจริญลุงเจริญรุ่งเรืองของสิวะ สอุดมสมบูรณ์โอ้ยห้อมขึ้นบอก เขาไปเอา บอกไม่เห็นมีแต่น้ำ เมียงปะ
นะ ใครมาพูดก่อน
น้อยๆก็เอาเด้อไม่วินเอาไปโหลดนี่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  นี่เอาไปเบิดอ่ะนี่นี่ นี่นี่ นี่ก็เอานี่ก็เอา ไปเอาลำใหญ่มาเบิ่งเบิ่งนี่
นี่มันกำลัง
โอ้ย ซับเป็นสองท่อน คุณนะ เอาบดีนี่ขั้นได้ดิ บ่ละ มันเป็นหญ้าเนาะ
เขาจะมาเอาไปก่อน เดี๋ยวนั่นนี่มันก็เล็ก
หน่อยเล็กๆนี่เอาไม่เวียนเอาไปใส่
โอ้
อ๋อ ถ้าบอกอีกก็แตกขึ้นมาอีกคือเก่า บ่ได้ซับหากมันไม่วินว่าหันซับหากมัน
เดี๋ยวตัวมีหัวมันใส่สิตัวโอ้ยปลาไหลบ่คือเสียเขาโอ้ยเสียคือกัน
เคลียร์หาหยังบ่ได้
เสียนะ เขาเสียเห็น
มื้อนี้สิเป็นคลิปหาปวกหรือมันหาอัน หน่อไม้กับอันนี้วะ ตำนี่ผุ
หาคู่อย่าง คือหาคู่อย่าง
แต่ยังก็หาเขาป่าล่ะ มีแนวกินไปเบิด แต่หลักๆมาหาปวกครับมื้อนี้ เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เสียหาเห็ดเผาะ งับออกหาม
ลีโอ ซับเอาไม่บิน งานวิธีซับเอา ใส่แกงหน่อไม้อร่อยเหาะ
เห็ดเผาะบ่นี่ว้ายดอกใหญ่ไปเห็ด
วาย เอียง
เขาเห็ดเผาะ ลักขึ้นมากูเคลียร์มาแต่สะ
มันเจ้าเกียร์ตัวที่ไปเดิน
เออเห็ดเผาะ
โอ้ยมันแก่แล้วแม่วิน
แก่ก็สร้างเห็ดเผาะหนังกินได้
เบิ่งบีบเขาก็บ่บุ่ม
เออกิน
บ่โฟกัสล่ะ ไปโฟกัสเจ้าพุ่น เอ้า โอ้ย
ที่ของออกห่างๆนี่มันบ่ออกที
มีก็มีมือเดียวบาดนี้
ไม่ดูกินเลย
มันกล่องก็โฟกัสแต่คนมันนะ
โอ้เฮ็ดพอกันนิดหน่อย
เบิ่งฟังเสียง โอ้ ผู้เฒ่าแขวบ่ดีเนี่ย
โอ้
เอากินบ่ได้อีกอะ นี่เขามา เห็นมันเป็นสีบ่ เขามาเอา
เพราะว่าหาเห็น ก็ได้ว่าจังได๋มันออกห่าง
นี่เลยไม่เวียนนี่ก็กินได้มันบ่นี่ซ้ำนี่
มันชื่นนะ
ซ้ำนี่
มันชื่นนะ
แกก็บ่กินนี่เด้นี่เอาไว้เฮ็ดหยังนี่อาจารย์ นี่ ฮักได้บ่เนี่ย
บ่ไปจับมันได้มันสั่น
ไปจับกับขั้นได้เนี่ย บ่เอาบ่แม่วิน
หาบ่เฮ็ดเขา
หาเกียร์เห็นพอตัวสีตัวแดนไปแล้วแม่วิน
เรื่องมันเคยออก
โอ้ยเสาแห้งโอ้มันเข้ากล้อง
เนี่ย
ไปครับเขาดงอีหลีระบาดเนี่ย เขาอีหลีแล้วมันสิเขาแล้ว สิเขาแล้วดงสิเขาแล้ว โอ้ยเอาละครับเขาบ้านได้ดงแล้วบัดนี้ หาปวกหาเห็ด หาไปทั่วทีบทั่วแดนขมอดจะไปไกลเลยขมอด มาแม่ โอ้ยโอ้ยมันสีดีจะ ขมอดเลยเดี๋ยวก็เมียนเดี๋ยวอีกบ่โดน ตีโซ่กล่องเลยเนี่ย เอาเบิ่ง <laughs>
เออมัน
อะไรอะไรอะไร
ร้านก็
นั่นเบิ่งมัน ยังบ่สนโลกเลยน่ะนะ ตำไปทั่วถีบทั่วแดน หมาฝรั่ง ดังก็บ่ดี ลมหยังก็บ่ได้ เอ้า เสื้อหมีคือกัน หมาฝรั่ง มันสู่หมาไทยหลังอานคือเก่าบ่ได้เลย
ที่เทื่อบักตั้มอีซูอยู่นี่ก็
มันม้วนเลยมันแห้ง
มาทานเด้อแกน่ะโตบ่
ซ้ายแล้วมันสิได้ปวกว่าล่ะแม่เป็น
บ่ได้ก็ออกไปเอาของเก่า
ไหลไปเอาของเก่าว่าซั่น เห็นไหมล่ะ เขามาหาปวกไอ้ดงหาของกินไปพร้อม โอ้ดีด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  บ่นึกว่าสิดีด
ที่ได้ยิน
โอ้ยถ่ายลำบาก มันเป็นจังไดบักกันนะฮะ มันเป็นจังได มันสิโดนอยู่ เบิ่งฟังเสียงเสามันครับ มันเป็นตาตายวะล่ะ บอกว่าอย่าแลนอย่าแลนไปได้แซ่แม่ โอ้ เงินมันหลายมาหมดเลย มันหัวเต่าไม่เป็น
เต่าอยู่ซะ
นี่เหลือมั่ง
โอ้ลำอีซูก็งามแต่จะ
งามอยู่เดินบ่ใหญ่ โอ้ เขียวๆนี่ก็กินได้บ่มันบ่ไม่เป็น มันบ่ทันได้แก่ปานใด เอาเด้อบาดนี้คั้นน้ำแข็งน้ำขาแล้วบาดนี้ ยุ่งเอาแล้วบาดนี้
ใช่เฮ็ดก็บ่ออกโอ้ยมาได้ก็บ่พอเฮ็ดจักเทื่อ
มันจะผ่านไป3 มื้อ
มายามใดก็บ่พอเฮ็ดเมื่อย
หมดจังไร
จะหาหยังหาหน่อไม้ก็ได้สิ มาเลยบ่
เอาใหม่ได้ไปหาปวกกันนี่ได้ปวกนี่
ว่าก็สิเอา
นี่ไม่เปลี่ยน นี่นี่ปวกเนี่ย นี่นี่
บ่มันคนละปวก
อู้ยุ่งไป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 
ไปหาทางไหนไปเอาทางนอกค่ะ
ไปเอาปวก
เอาลอกมาลอก
เอาอย่างเอาปวกวะ
ลอกเฮ็ดปวกย่าง
โอ้ย
หมากับพ่อหมาหมากับสิตายน่ะ
หมาก็สิตายกันจะได้เวลาเมื่อแล้วไปหาปวกกันครับบัดนี้ กลับบ้าน คือสิบ่มีหรอกเฮ็ด
แห้งเหลือเกิน
แห้งแห้งแห้ง
ออกไปทางเก่า ออกไปทางเก่าหั่นล่ะ ย่างหมาย่าง ย่าง
ไปครับไปหาปวกกันบาดเนี่ย ไปหาปวกกัน กลับบ้านบัดนี้ โอ้ยย่างมาดนเติบ ลบมาของเก่ามาเอาปวกบาดนี่สิกลับบ้านนะครับบัดนี้ ไงล่ะ
เนาะ เป็นสี
มาปวกก่อน
ใช้แต่สีพูด
พุดนะ
ใช้แต่สีพูดอยู่
อันนี้มันเป็นบ่อยังเขาเหรอเนี่ย
เตาอบ
โอ้
นี่ละเตาถ่าน
เตาถ่านเขา <sighs> ย่างลงไปลงมา ขุดปวกบาดเนี่ย ภารกิจมื้อนี้ เอาปวกมาเฮือน
ไปเลยสิพูด
เอามาพิษแล้ว ถุงมือหากิน
เสียมนี่ เสียมนี่บ่
เตรียมหน่อยมาบาดสแตนเลสบางๆนะบาดนี้ เกือบออกแล้วเว้ยโยกแล้วเว้ย
มันอยู่อยู่บ่
โยกกันแล้ว มันเป็นจังไหนดิโอ
มันอยู่หมองใด สิได้อยู่บ่ละปวก เมื่อยปาน
ภารกิจมาเอาปวก ไม่แต่ว่าได้ปวกเมื่อภารกิจบ่ลุล่วงไงเนี่ย
มันเบิดแห้ง
ย่างเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง หาเลาะ น้ำดงน้ำอย่างนี้ สิ่งที่ได้ก็มีแค่นี้แหละ ออกเมื่อก็จะไปหาหน่อไม้เพิ่มครับบัดนี้มาใส่ กินเที่ยง เดี๋ยวมีคลิปเฮ็ดหน่อไม้ใส่ลำอีผุ ต่ออีก บักให้ท่านโอ เบิ่งครับเสียงหายใจ หมาบ่ค่อยดูปานใด เป็นไรอาการบ่ดี แม่นบ่ มันฮ้อนติล่ะบักหลา มันฮ้อนติล่ะ บ่เป็นหยังดอกเฮามักเลาะ ลบเมื่อเฮาก็อาบน้ำบัดนี้ แค่ได้เฮือนเฮาอีกประมาณ10 กิโลจังสิฮอด
ย่างอย่างเดียว
<laughs> ย่างอย่างเดียว เออ ตายริโอ <laughs> เอาโหดไปริโอว่า10 กิโล เร็วเร็วเร็วไม่บินเร็วเร็วเร็วคลิปมันสิโดน
จะตายแล้ว
<laughs> เป่งไม่บินคลิปมันสิโดน ออกครับบาทนี่ ออกแล้ว อุ้ย
คือเบิ่งปัวคืออะไร
นี่นะเฮือนปวกครับปวก ตายยุบยุบเงียบเงียบยุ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 บเงียบเงียบ อุปกรณ์เอากลับบ้าน
เมื่อย
ขุดตั้งโดนตั้งนาน ซ้ำที่ออก ขุดแห้งก็บ่ได้มันสิพัง มัดครับมัด มัดใส่เสียมก็ กลับบ้านบัดนี้ นี่โอมันเป็นยังไงนั่งท่าเดิมอยู่โดนแต่ไปได้มั้งไง เบิ่งลิ้น เบิ่งลิ้น เจ้าของมาหอนครับเบิ่งลิ้น <laughs> แซมมี่ แซมมี่ ใส่โซ่หนวดเข้าเบิ่งแซมมี่ แซมมี่ โอ้แซมมี่ก็หอนด้วยกัน แซมมี่มันบ่ค่อยสนใจครับ อ้อยบาดนี่
กลับบ้านเรา
กลับบ้านบาดนี่ ลูกชายว่าเป็นหยังครับลูกชายถ่ายคลิปอย่างเดียวครับแม่แบกไป
เดี๋ยวสั่งลงมา
ย่างบาดนี่กลับบ้านนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ได้ปลวกแล้ว กลับบ้าน สวัสดีครับ